สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ เพื่อนๆทุกท่าน คลิปนี้นะคะเราจะมาทำนายกันว่าดวงในอาทิตย์หน้าของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ โดยไพ่จะแบ่งเป็น กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 ค่ะ ขอให้เพื่อนๆตั้งสมาธิในการเลือกไพ่ที่จะใช้พยากรณ์ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพิ่งมีในส่วนทั้งเพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ค่ะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ เรามาฟังคำทำนายกันค่ะ ในส่วนของกองที่ 1กองที่1นะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินเนี่ยเป็นช่วงที่คุณกำลังเครียด คุณกำลังซึมเศร้านะคะ แต่ถ้าเป็นอันนี้เห็นปะ มันเหมือนกับว่าคุณต้องเสียค่าใช้จ่าย ในเรื่องของการดูแล ในเรื่องของการช่วยเหลือคนอื่น อย่างนั้นนะคะ แล้วตอนนี้คุณกำลังต่อสู้ คุณกำลังปกป้อง คุณกำลังพยายามมองหาโอกาสอยู่ ถามว่ามีโอกาสสำเร็จไหม มีนะคะ ดังนั้นเนี่ย ช่วงนี้อาจจะแบบว่าที่ผ่านมาอาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร คิดไม่ตกอะไรต่างๆนะคะ แต่ขอแค่ใจสู้ อย่ายอมแพ้ค่ะ ในเรื่องของการงานเนี่ยคือคุณทำงานอะไรเล็กน้อยคือเขาเรียกว่าคุณกวาดหมด คุณพยายามทำทุกอย่างอะค่ะ มองว่าไองานที่ทำมันอาจจะแบบว่าเพื่อให้คุณพยุงชีพได้ หรือว่าอยู่ได้นะคะ หรืออีกประการหนึ่งคือคุณอาจจะได้ทำงานอะไรจิ๊บจิ๊บจ้อยๆคือทำไปเรื่อยๆทำแบบว่าเก็บสะสมอย่างนั้นก็ได้ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นการเริ่มต้นที่ทำงานใหม่หรืออะไรต่างๆก็ได้ รวมถึงการตัดสินใจอะไรบางอย่าง แต่มันจะเป็นเหมือนกับว่ายังลังเลยังเกิดความไม่มั่นใจในการทำงานนะคะ ในเรื่องของความรักสำหรับท่านที่มีคู่นะคะก็เรียกว่ามองว่ามีความรับผิดชอบค่อนข้างเยอะในเรื่องของครอบครัว จะเป็นในเรื่องของการแบ่งปันช่วยเหลือกันและกันนะคะ มีอะไรก็ ดูแลกันแต่ทีนี้จะไม่ค่อยหวานเท่านั้นเองนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดเนี่ยเพิ่งก็มองว่าก็มีโอกาสที่จะเจอใครที่มาพบมาพูดคุยได้ อาจจะเป็นพวกเจ้าของธุรกิจหัวหน้างาน หรือเป็นคนที่แบบมีความรับผิดชอบก็ได้ด้วยค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร บางครั้งอะค่ะ คุณอยู่ในโลกส่วนตัวของคุณเยอะนะคะ อาจจะแบบว่าต่างคนต่างทำ ต่างคนต่างมี แล้วก็ขาดความใส่ใจ ขาดความดูแลกันและกันค่ะ ดังนั้นตรงนี้อาจจะต้องมีการปรับกันบ้าง อันนี้สำหรับกองที่1ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่2ค่ะ เพิ่งเลือกแล้วนะ เพิ่งเลือกกองที่4 เดี๋ยวเรามาดูกัน กองที่2นะคะ ในเรื่องของการเงิน การเงินมองว่า จะได้จากการเป็นคนกลางก็ได้นะ ได้มาจากการที่ว่าการสื่อสารการติดต่อการพูดคุยอย่างนั้นนะคะ ถามว่าได้เงินดีไหม เพิ่งมองว่าก็โอเคนะเป็นที่รู้จักกับคนอื่น เรียกว่าเล็กพริกขี้หนูอะค่ะนะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เหมือนกับว่าเก็บเงินเก็บทองแล้วก็โด่งดังได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นคือลองค่อยๆทำนะ ในเรื่องของการงานอาจจะเป็นช่วงจังหวะของการที่ว่ามีคนมาขอโอกาส มีคนมาขอรู้ทาง หรือเป็นช่วงของการช่วยเหลือผู้อื่นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเรียนก็เหมือนกันนะ ในเรื่องของความรักค่ะสำหรับท่านที่แต่งงานแล้วเนาะก็จะเป็นช่วงของการที่ว่าบางครั้งอาจจะลูกอาจจะดื้อบ้างอย่างนั้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของการที่ว่าไม่ค่อยเข้าใจกันเล็กๆน้อยๆกันประมาณนั้นนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสเจอคนอายุน้อยก็ได้ หรืออาจจะหมายถึงว่าเจอคนที่เข้ามาทักทายพบปะพูดคุยมาช่วยแก้ไขปัญหาให้ แล้วก็ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่า คือหนึ่งนะคะ ถ้ามองในแง่บวก อะไรบางอย่าง ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ใช่เป็นกำแพงกีดขวางกีดกั้นในเรื่องของตัวคุณอย่างเงี้ยค่ะ คุณก็ทุบมันไป พังมันไปนะคะ แต่อีกกรณีหนึ่งคือในเรื่องของการใช้ความรุนแรงก็ได้ด้วย เพราะฉะนั้นคือก็ต้องระวังใครมาทำร้ายสิ่งของของเราหรือว่าบ้านเราอะไรต่างๆนะคะ เนี่ยแหละก็คือเราต้องป้องกันตัวเองไว้ด้วยนะคะ นี่คือกองที่2ค่ะ ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองที่3ค่ะ กองที่3ค่ะ ในเรื่องของการเงิน โอ้อันนี้ก็ถือว่าดีนะ เหมือนกับว่าได้รับมอบหมายเห็นปะ ให้ไปทำงาน ให้ไปหาเงิน ให้ไปเก็บหอมรอมริบ เหมือนกับคุณทำงานการค้าก็ได้ คุณขายของ ขายขนม ขายผลไม้อะไรต่างๆได้หมดนะคะ อาจจะต้องมีการเดินทางไกลเกิดขึ้นในของคุณก็ได้นะ เดินทางเพื่อไปหาอะไรบางอย่างมาเพิ่มเติม หรือเพื่อการเติบโตทั้งของคุณ รวมถึงการได้รับมอบอำนาจต่างๆ ก็เรียกว่าการเงินดีนะคะ เพราะเห็นปะมีแล้ว8ถ้วยกำลังจะหาเพิ่มนะคะ ในเรื่องของ ยังไงเห็นไหมเดินทางเหมือนกันเลยอ่ะการงานก็มีโอกาสเดินทางเห็นไหมคะ มีโอกาสจากไป มีโอกาสพักผ่อน มีโอกาสที่ว่าปล่อยไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องไปขวนขวาย เดี๋ยวงานทุกอย่างมันก็จะมาเองนะคะ คือถ้ามีปัญหาอะไรก็ตามอ่ะ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวของเขาเอง ความรักเนี่ยจริงๆโหแบบ10ถ้วยนะจ๊ะ ดังนั้นก็ครอบครัวมีความสุขนะคะ อาจจะเที่ยวต่างจังหวัดก็ได้ หรือแบบว่ามีกินมีใช้ ไม่เดือดร้อนแล้วกันนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดก็มีโอกาสเจอคู่ชีวิตได้ มีโอกาสเจอเนื้อคู่ได้เช่นกันค่ะ ไพ่อยากบอกอะไร ไพ่อยากบอกว่า ระวังบางทีคนแบบชอบมาเป่าหูอะชอบมาพูดอะไรทำให้เรารู้สึกแบบ อึดอัด รู้สึกเหมือนเกิดความลังเล เกิดความไม่มั่นใจได้นะคะ เพราะฉะนั้นคือขอแค่ยืนหยัดขอให้มั่นใจในตัวเองเท่านั้นเองนะคะ นี่คือกองที่3ค่ะ เรามาดูกันต่อในส่วนของกองสุดท้ายค่ะ คือกองที่4นะคะ พึ่งก็เลือกกองนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องแปลกใจ <laughs> กองที่4ค่ะในเรื่องของการเงิน โอ้โห นี่เขาเรียกว่าการต่อสู้ การดิ้นรน เห็นไหม การเอาชนะก็ได้นะคะ อันนี้คือ1เหรียญ ก็มีโอกาสที่จะมีโชค มีลาภ ได้เงินได้ทองได้ ได้ความสำเร็จได้นะคะ รวมถึงได้ในสิ่งที่ต้องการ เพียงแต่อาจจะต้องมีการไปสู้ หรืออาจจะต้องมีหนทาง มีวิธีการเข้ามาเกี่ยวข้องค่ะ ในเรื่องของการงาน โห อาจจะมีเครียดบ้าง แต่ละตั้งแต่อาทิตย์หน้าหยุดงานทั้งอาทิตย์ <laughs> หยุดได้ไหม ให้หยุดจะโดนออกเลย ก็อาจจะงานอาจจะเยอะก็ได้ งานอาจจะเครียดหรืออาจจะมีอะไรที่ทำแบบว่าผิดพลาดพลาดพลั้ง ดังนั้นก็ต้องมีการแบบว่าเริ่มดับความสำคัญของการทำงาน แล้วก็มีความรอบคอบมากขึ้น double check ก็ได้นะคะ ก่อนที่จะส่ง ก่อนที่จะทำ ช่วงนี้พึ่งก็ double check เหมือนกันค่ะ พอปริ้นงานก็เช็คอีก ตอน key เช็ค ปริ้นเช็ค อะไรเงี้ย เห็นป่ะ เราต้องแบบ ป้องกันไว้ก่อน ในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับท่านที่ยังโสด ก็ มองว่าตัวคุณมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อาจจะมีสเปค อาจจะมีเป้าหมาย หรืออาจจะมีในเรื่องของกรอบ ในเรื่องของการที่จะหาใคร ก็เลยยังเฉยๆ ยังไม่ได้แบบให้ใครเข้ามาง่ายๆ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ก็เป็นช่วงของการที่ว่าเฮ้ยเราต้องสร้างความมั่นคง ต้องดูแลปกป้องครอบครัวของตัวคุณเองประมาณนั้นค่ะ ไพ่อย่าบอกให้ <laughs> ตัวใจเย็นนะเงินยังไม่ออกเหลือ30แล้วอะ <laughs> ก็บอกว่าคือเขาบอกหนึ่งก็ให้รู้คุณค่าเงินก็ได้ รู้จักเก็บออมเงินนะคะ แล้วก็ใช้เงินให้เป็นประโยชน์ อะไรที่แบบว่ามันไม่จำเป็นก็อย่าไปใช้นะคะ พึ่งก็ใช้วิธีการที่หักเงินสำรองเลี้ยงชีพค่ะ เพราะไม่งั้น <laughs> พึ่งก็จะหมดไปกับไพ่แล้วก็กับองค์เทพ แต่ว่าองค์เทพตอนนี้เรานิ่งแหละ เพราะองค์เทพองค์หนึ่งมันหลายพันไงมันไม่ได้ละ มันก็ต้องเป็นในส่วนของไพ่แทนอะไรเงี้ยนะคะ ก็ยังไงก็ถ้าท่านไหนสนใจดูดวงก็ติดต่อมาได้นะคะ ที่เพจ YouTube TikTok ดูดวงผึ้งน้อยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ ดูดวงก็เริ่มต้น 59 บาทค่ะ ทักมาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ